กราบนมัสการท่านสมณะค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะ กราบครูรู้ทุกท่าน เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านค่ะ หนูชื่อนาเดียค่ะ อยู่ม.1 อายุ 12 ปี อยู่จังหวัดนครพนมค่ะ หนูขอโอกาสส่งการบ้านค่ะ ค่ะ คือเมื่อวานนี้ค่ะ คือหนูเมื่อวานนี้ตอนเช้าค่ะ คือตอนนั้นค่ะ หนูกำลังทำงานบ้านค่ะ แม่ก็บอกให้พี่ไปกวาดบ้านค่ะ แต่พอหนูไปดูพี่กวาดบ้านค่ะ พี่กวาดบ้านไม่สะอาด แล้วหนูก็ต้องไปกวาดให้แทนค่ะ เพราะว่าพี่กวาดไม่สะอาดค่ะ แล้วหนูก็ต้องไปกวาดให้แทนกิเลสมันบ่นว่าทำไมพี่กวาดไม่สะอาดเลยเนี่ย แล้วต้องมากวาดใหม่ให้แทนเลยเนี่ย ค่ะกิเลสมันก็บ่นในใจอยู่ค่ะ แล้วสักพักค่ะ หนูก็ต้องไปถูบ้านค่ะ แล้วพอตอนหนูถูบ้านชั้นแรกเสร็จค่ะ กิเลสค่ะ มันก็ยังไม่ได้บ่นอะไรเยอะค่ะ พอไปชั้นที่สองค่ะ กิเลสมันบ่นออกมาเลยค่ะว่าโอ๊ยทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้เนี่ย เหนื่อยจะตายอยู่แล้วเนี่ย พี่เนี่ยทำไมช่วยทำช้าจังเลยเนี่ย อยากรีบทำให้เสร็จเร็วๆจังเลย แต่หนูก็สวนแบบกิเลสมันกลับไปเลยค่ะว่า ไอ้กิเลสแกจะรีบไปเลยนักหนาเนี่ยค่อยๆทำก็ได้ เนี่ย จะตายไหมเนี่ย แกจะรีบไปทำไมเนี่ย ค่ะ แล้วกิเลสมันบอกว่ามันจะตายค่ะ แต่หนูก็สวนมันกลับไปเลยค่ะว่า ถ้าแกจะตายนะแกก็ตายไปเลย ฉันจะได้ไม่เหนื่อยกับแกเนี่ย ค่ะ สุดท้ายค่ะกิเลสค่ะ ก็ยอมค่ะ แล้วหนูก็ถูบ้านไปเรื่อยๆค่ะ แต่กิเลสมันก็ยังจะมาบ่นอีกค่ะ แต่หนูก็สวนมันกลับไปอีกค่ะ กิเลสมันก็หยุดเลยค่ะ สาธุค่ะ
ถ้าหนูทำความเพียร มันก็มีมารมาผจญ อย่างที่ว่าคือกิเลสกิเลสแปลว่ามาร มารนั่นคือกิเลสเข้าใจเนาะ
ค่ะ
มารคือกิเลสกิเลสคือมาร มารคือผี กิเลสคือผี สิ่งที่ไม่ดีก็เรียกว่าผีมารยักษ์ เป็นคนธรรพ์ นั่นแหละมันก็อยู่ที่ไหนก็อยู่ที่จิต อารมณ์ของแต่ละคน ถ้าเรารู้เท่าทัน มันก็จะมาขัดขวาง มาทำลายมาทำสิ่งที่ไม่ดี เรียกว่ามารมาผจญ เพราะฉะนั้นเราทำงานเราก็ทำตาม หน้าที่ที่เรารับมอบหมาย จากแม่จากพ่อ จากผู้อื่นที่เขาไว้ใจเรา เราก็ทำ เราทำแล้วก็มีสติในการทำงานไปด้วยไงมีสติ เรียนรู้สติในการทำงาน ระลึกรู้ แล้วก็มีความเพียร วิริยะอุตสาหะ ภาคเพียร ตามกำลัง ของหนูนั่นแหละ คือว่าไวหรือช้ามันขึ้นอยู่กับว่า รอบของ เราฝึกฝนมันอยู่ในรอบไหน ถ้ารอบไม่หมด กิเลสมันก็มันก็จะ ไม่ได้ทำใจคนอื่นนะคนอื่นก็บอกว่าช้าไป แต่เรามาทำเต็มที่แล้วอะไรพวกนี้ เต็มที่สำหรับเรา แต่คนอื่นก็เห็นว่าช้าอยู่ หรือเราอยากได้ไว ตามใจอยากที่เราอยาก แต่พละกำลังเราทำได้แค่นี้ ในความอยากมันล้ำหน้าเขาเรียกว่า อัจจารัตถวิริยะ มีตัณหาล้ำหน้า มันอยากจะได้มากอยากจะได้เร็วได้ไว แต่อินทรีย์พละเราได้เท่านี้ทำแค่นี้ มันก็ฝึกฝนไปตาม อินทรีย์พละของเราเนาะ ประมาณเขาเรียกว่าประมาณ มัตตัญญุตาประมาณตน เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตามให้ อยู่ ในกรอบในการประมาณของตัวเอง อย่าไปทำเวอร์หรือทำเกิน มันก็จะทำให้เรา เคล็ดหลาบเหมือนกันไม่อยากจะทำ เพราะคิดว่าถ้าเราทำด้วย หนึ่งตั้งใจทำ สองมีฉันทะมีความยินดีที่จะทำ มีฉันทะมีวิริยะภาคเพียร ที่จะทำงานนี้ให้สำเร็จ นะวิริยะภาคเพียรไป เท่าที่เวลาเอื้ออำนวย ถ้าเราทำได้ เร็วขึ้นมันก็ทำงานมันก็ได้มากขึ้นแต่งานบางที ทำเร็วมันทำลวกๆเนี่ย แต่ไม่ละเอียด ทำช้าอาจจะละเอียดกว่า มันขึ้นอยู่กับว่า งานเรา จะให้ประณีต ละเอียดแค่ไหนล่ะ มันขึ้นอยู่กับใจของเราเหมือนกันนะ การขัดหม้อหรือการขัดถูพื้น การขัดห้องน้ำ ขัดห้องน้ำ แค่ขัดพื้นห้องน้ำอ้าวขัดโถส้วมไหม ถ้าโถส้วมจะให้สะอาดขนาดไหนต้องเอามือล้วงเข้าไปไหม ล้วงเข้าไปขัด หลวงพ่อก็ ขัดห้องน้ำนะหลวงพ่อก็ มีห้องน้ำอยู่ที่กุฏก็ต้องทำความสะอาดเองเราก็ต้องล้วง คอหานเอง หนูเคยล้วงไหม <laughs> นั่นแหละหมายว่าทำความสะอาดเดี๋ยวทั้ง เท่าที่เราจะทำได้ เราไม่รังเกียจ ดูใจของเราไปด้วยไง ไม่รังเกียจในสิ่งที่ว่า สมมุติว่าสกปรก อันนี้เขาสมมุติเนี่ย แต่สิ่งที่เราถ่ายออกมา ตอนที่เราไม่ถ่ายมันก็อยู่ที่เราเข้าใจไหม ก็เรียกอุจจาระ ยังไม่ได้ถ่ายก็อยู่ที่ท้องเราเนี่ยแหละ พอถ่ายออกไปอ้าวไปรังเกียจ อุจจาระเหม็นมัน นั่นแหละไม่อยากจะทำไปรังเกียจห้องน้ำ เข้าใจเนาะ ถ้าเราไปทำความเข้าใจให้ดีๆแล้ว มันไม่มีอะไรสกปรกไม่มีอะไร มีแต่กิเลสเท่านั้นสกปรก เข้าใจ หรือกิเลสสะอาด หน้าได้หน้ามีหน้าเป็น <laughs> หน้าเอาไว้ แต่ความขี้เกียจ ความไม่ เอาการเอางานนั่นแหละสกปรก ความไม่ขยันหมั่นเพียร ความขี้เกียจขี้งอนขี้ โมโหขี้โลภ ขี้เอาแต่ใจพวกนี้ <coughs> เป็นความสกปรก ไม่น่ารังเกียจ แต่ห้องน้ำไม่ใช่ไม่น่ารังเกียจหรอกเป็น สิ่งที่เราต้องบริการต้องใช้ นอกจากตัวเราเองบริการแล้วก็ผู้อื่นก็ไปรับบริการด้วย เข้าใจเนาะ ไม่ว่าครัวห้องน้ำ เป็นสาธารณประโยชน์ ถ้าเราทำใจในใจของเราได้ ในการทำงานมันก็จะได้ทั้งกุศลได้ทั้งบุญ ไปกับการทำงานได้ บุญคือเราได้ลดกิเลสลง กุศล ได้ พึ่งอาศัยในพึ่งพาอาศัยได้บริการผู้อื่นด้วย เป็นกุศล ติดเราไปข้ามภพข้ามชาติ แต่บุญไม่ได้ติดตัวเราไปนะบุญ ลดกิเลสลงกิเลสตาย จิตของเราก็สะอาด บุญได้ชำระกิเลสให้สะอาด ต่อไปมันจะไม่มีมารมีกิเลสมาขัดขวางเราทำอะไรก็ เราก็ทำได้เต็มที่ ไม่ต้องกลัวเหนื่อยกลัวหิว กลัวสกปรกกลัว โน่นนี่ ไม่ต้องกลัวเพราะกิเลสมันไม่มีแล้วไงที่จะมาขวางกั้น มีแต่ทำ กุศลให้ถึงพร้อมอยู่ไปตลอด พระอรหันต์ท่านจะทำกุศลให้ถึงพร้อมอยู่ตลอด เพราะว่าท่านขี้เกียจไม่มีไงตัวขี้เกียจท่านไม่มี แต่เราในการฝึกฝนหนูๆมันยังมีตัวขี้เกียจนะ มีตัวขี้เกียจมีตัว รังเกียจมา ทำให้บั่นทอน สิ่งที่เราจะทำ แทนที่จะลุล่วงไปได้ดีกลับ มาเป็นอุปสรรค มาขัดขวาง ทำให้เราไม่ราบรื่นในการทำงาน นั้นฉันทะวิริยะจิตตะเอาใจทุ่มโถมเลย มีมังสาใคร่ครวญดีแล้วว่างานนี้งานเป็นที่เป็นประโยชน์ งานได้ ทั้งบุญได้ทั้งกุศลด้วย หนูเข้าใจเนาะ ฝากไว้แค่นี้
ค่ะเข้าใจ
เป็นไงลูกนาเดียพอเข้าใจไหมลูก
พอเข้าใจอยู่ค่ะ
<laughs> ค่ะอ้าวใครจะเติมน้องนาเดียบ้าง
ค่ะขอบพระคุณค่ะท่านสม
นะกิฟป้ากิฟฟังป้ากิฟได้อะไรเด็ดๆด้วยนะเมื่อกี้ ไม่มีอะไรสกปรกมีแต่กิเลสเท่านั้นแหละที่สกปรกนะ ขอบพระคุณท่านค่ะ
ได้ประโยคไปสรุปของนาเดียแล้วนะ
พี่น้องได้อะไรเพิ่มเปล่าที่ฟังอ่ะหรือว่าหลับกันหมดแล้วคุยกับนาเดียคุยกับหลวงตาหน่อยแล้วเชิญค่ะ
พี่นาเดียน้องนัวเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ตา
พี่นาเดียน้องกุ้ยเป็นกำลังใจให้นะคะ
นานาลีก็เป็นกำลังใจให้น้องนาเดียนะคะสู้ๆนะลูก
สู้นะครับพี่เจสู้เป็นกำลังใจให้น้องนาเดียนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ใจสู้และเป็นกำลังใจให้พี่ใจสู้ด้วยนะคะ
ปาเราเป็นกำลัง ปาเราเป็นกำลังใจให้นะคะ น้องนาเดีย แล้วก็ปาโรก็ได้ยินเหมือนครูลูกกิฟเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้าเป็น ให้น้องนาเดีย
เป็นกำลังใจให้น้องนาเดียด้วยนะคะลูกสู้ๆนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะป้าแอด
ป้าเอ๋เป็นกำลังใจให้น้องนาเดียด้วยนะคะ สู้ๆนะคะ
ค่ะป้าจะเอ๋
ป้าสมเป็นกำลังใจให้นะคะ
ยายเป็นกำลังใจให้น้องนาเดียนะคะ สู้ๆค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ไปให้กำลังใจ
ป้านี้เป็นกำลังใจให้น้องนาเดียด้วยนะคะลูกสู้ๆค่ะ
มันต้องอยู่ใจ
ค่ะขอบคุณค่ะป้านี้
ป้าสมใจเป็นกำลังใจให้น้องนาเดียนะคะสู้ๆค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะป้าสมใจ
ป้าแอ๋วเป็นกำลังใจให้นะคะลูก สู้ๆค่ะลูก
ค่ะขอบคุณค่ะป้าแอ๋ว
สู้ๆนะครับน้อง น้องถนอม น้องยูนี่น้องปุ้ยน้องชุ ใจชู
Thank you เชนลุงวิลเกน
ป้าเพื่อนพิษเป็นกำลังใจให้น้องนาเดียด้วยนะคะ สาธุค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะป้าเพื่อนพีท
ป้านิดเป็นกำลังใจให้น้องนาเดียด้วยนะคะลูกสู้ๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะป้านิด
บึมบึมยัง
ปลื้มแล้วค่ะ ไม่มีอะไรสกปรกเท่ากับการที่ได้ล้างกิเลสค่ะกิเลสมันสกปรกค่ะ
กิเลสสกปรกที่สุดใช่เลยนะ
ไม่มีอะไรสกปรกเท่ากับกิเลสใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้คำหลวงตาไปต่อท้ายคลิปแล้ว
ขอโอกาสครับ น้องนวดขัดห้อง ด้วยมือด้วยครับ
อ๋อก็ดีนะ
อ้าวสาธุขอบคุณน้องนัวที่ขยันขัดห้องน้ำขยันทำงานนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีของโลกค่ะลูก สาธุ
เพื่อนกระหม่อมกระแมมสนุกกับงานไม่เหงา ตื่นนอนแต่เช้า นี่แหละสาวสัมมาสิกขา ตื่นนอนแต่เช้า นี่แหละสาวสัมมาสิกขา
เป็นไงบ้างน้อง ฟังไปแล้ว ยังไหวกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใครเกิดเปลี่ยนใจตอนนี้ทันนะ
ยังสู้ไหวค่ะหนูจะต้องจบม.3 ให้ได้